คุณผู้ชมครับถ้าหากว่าสนใจจะไป พักแรมค้างคืนโดยที่ไม่ต้องเช่าโรงแรมนะครับผมมีแนะนำ รถตู้ที่สามารถนอนได้ข้างในและก็ มีข้างบนด้วย เราไปรู้จักกันเลยดีกว่าครับคุณพี่ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดี
นี่คือรถตู้
ครับ
ทั่วไป
ครับ
แล้วพี่ไปทำอะไรกับมันข้างในนอนได้ไหมฮะ
นอนได้ครับ
นี่เราจะเห็นโน่นนะมีผู้โดยสารอยู่ข้างในคันนี้มาได้4ท่าน
<chuckles> ครับผม
พี่เอาเบาะออกเลยฮะ
เอาเบาะแถวที่สามออกไปแถวหนึ่งครับแล้วก็เบาะแถวที่สี่ก็ไปทำให้มันใหญ่ขึ้นปรับนอนได้
อ๋อโหนี่น้องๆหนูยังทำการบ้านกันต่อได้
เนี่ยครับ ใช่ครับเนี่ย
นี่คือ
เบาะแถวที่สี่
อ๋อ
ไปทำให้มันใหญ่ขึ้นแล้วก็ให้มันปรับนอนได้
ปรับนอนได้
แถวที่สามก็ออกไปก็ได้พื้นที่
ตอนนี้ก็ใช้ชีวิตได้ปกติเหมือนอยู่บ้านเลยโอ้โห
ครับ
พาคุณลูกไปเที่ยวโดยที่ไม่ต้องเสีย
เออ อืม
เวลาว่าต้องไปทำการบ้านที่ไหนอยู่ในรถนี้ได้
<chuckles>
พี่ก็ทำกับข้าวข้างนอกได้
ครับผม
พี่มีกันแดดกันลมตรงนี้ได้นี่ฮะผมสนใจข้างบนพี่นั่นมันคือ
ครับ ครับ อ๋อเป็นเต็นท์หลังคาครับ
มัน
เต็นท์หลังคา
ออกแบบมาเพื่อสิ่งนี้เลยไหมฮะเพื่ออยู่บนหลังคารถเลยเหรอ
ใช่ครับแต่ว่าก็ติดตั้งได้ทั้งรถปิกอัพ รถตู้ถ้าขนาดเล็กๆรถเก๋งก็ยังติดได้เลย
ก็แค่เสริมโครงนี้เข้าไป
ครับ ครับ
พี่ก็สามารถที่จะมาติดผมไปซื้อก็ได้
ครับ
ถ้ารถผมมีโครงในตัวนี้
ครับครับ
อ๋อราคาแพงไหมครับเจ้าตัวนี้เนี่ย
ก็อยู่ประมาณ3-4 หมื่นครับแล้วแต่ยี่ห้อครับ
3-4 หมื่นบาทนี่นอนได้กี่คนเนี่ยข้างบนเนี่ยฮะ
สามคนครับ
3 คนนะอย่ากลิ้งหล่นไปนะ
ครับ
<laughs> แล้วพี่ครับแล้วนี่นะฮะมันคืออะไรครับเนี่ย
<chuckles> ฮะ อันนี้เต็นท์ห้องน้ำครับ
เป็นห้องนอนเหรอฮะ
เต็นท์ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำ
ครับ
ไม่มีใครเห็นนะ
ไม่มีใครเห็นแล้ว
นี่คุณผู้ชมนี่คือห้องน้ำ เราเข้าไปข้างในมันเป็นยังไงครับพี่เป็นโถส้วมเป็นอะไรนี่เหรอครับ
<chuckles> ก็เป็นอุปกรณ์พกพาครับพวกสุขาเคลื่อนที่อะไรเราก็พกมาใช้ได้
โอ้ถ้าเราไปไหนเราไม่มีที่
อ่า ใช่ครับ
เราก็สามารถที่จะ
สุขาเคลื่อนที่ชักโครกเคลื่อนที่ก็พกมาใส่ไว้ในเต็นท์
โอ้โห มีน้ำมีอะไรเรียบร้อยเราก็พกมา
ครับ
คุณพี่ครับ
<chuckles>
เราจะใช้แบบนี้ผมอยากได้แบบพี่บ้างอ่ะผมมีรถตู้แล้วเนี่ยผมต้องใช้งบประมาณสักเท่าไหร่ถึงจะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ฮะ
ครับ ครับ อ๋อมันมีให้เลือกหลากหลายรูปแบบครับต้องลองใช้ดูว่าเราชอบแบบไหนไม่จำเป็นต้องไปแบรนด์หรอกบางทีของบางอย่างก็ใช้ได้
อ๋อ ครับ
ครับ
ก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ครับผม
พาคุณลูกกับครอบครัวเนี่ย
ครับ
ไปเที่ยวกันบ่อยไหมฮะ
ก็แทบจะวันหยุดนักขัตฤกษ์ก็
มีรถแบบนี้นะไม่ต้องไปจองโรงแรมเลยพี่ประหยัดค่าโรงแรมไปเลยไม่ต้องห่วงเรื่องห้องน้ำด้วย
ไปหมด ครับ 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 ครับผม <chuckles>
โอ้ขอบคุณมากเลยนะคุณพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mr.morgan มาอยู่ที่งาน Country Road Thailand Volume 2 นะครับ ที่มวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีครับ วันนี้แน่นอนครับว่าวันนี้ผมเนี่ยเดินเล่นดนตรีมาทั้งงานแล้วนะครับ เล่นกีตาร์บ้างเจอศิลปินบ้างนะครับ แต่คืนนี้จะต้องนอนแล้วเนี่ยนะฮะจะนอนกันยังไง งานนี้ผมจะบอกเลยนะครับ ค้างคืนกันที่นี่เนี่ย2 คืนแล้วนะฮะฉะนั้น เราจะนอนกันยังไง บางท่านนอนเต็นท์นะครับ แต่บางท่านเนี่ย นอนในรถ <laughs> นอนยังไงในรถ ผมมีเขาเรียกว่ากลุ่มที่เขาทำเนี่ยรถที่มันนอนกันได้เนี่ยนะเขาจะเรียกกลุ่มว่าอะไรนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมมาพบกับ ผู้ก่อตั้งกลุ่มนี้เลยนะครับ อาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ อาจารย์กลาง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
ครับ
อาจารย์ ผม เห็นมีรถจอดเยอะแยะมากมายนี่คือกลุ่มอะไรฮะกลุ่ม
กลุ่มนี้เป็นกลุ่ม Facebook ครับ
ครับ
ที่ชื่อว่าจุดจอดนอนนะครับ ก็มีสมาชิก
ไปนอนตรงไหน ก็จอดตรงนั้น จอดตรงไหนนอนตรงนั้น
เน้นว่า ใช่ไปนอนไปจอดที่ไหนก็นอนตรงนั้น
กลุ่มนี้สร้างใน Facebook อาจารย์ก่อตั้งขึ้นมา
ใช่ครับถูกต้องครับ
นานหรือยังครับ
ก็ประมาณสักประมาณปีหนึ่งนะ
ปีหนึ่งตอนนี้มีสมาชิกประมาณสัก
ครับ น่าจะประมาณสักแสนมากกว่า150,000 160,000
150,000
160,000 คนประมาณนี้ครับ
โอ้
ตอนนี้ครับ
1 ปีนะ
ครับประมาณ 1 ปี
ได้โอ้โหเยอะมากอ่ะ
ครับผม
นี่น่าจะเป็นกลุ่มใหญ่ที่สุดของประเทศไทยไหมครับ ขนาดนี้
โอ้ไม่กล้าพูดอย่างนั้นแล้วครับ เพราะว่ามีกลุ่มที่ท่องเที่ยวเยอะ
<laughs>
แล้วก็มีจำนวนสมาชิกค่อนข้างเยอะก็มีหลายกลุ่มนะ
ครับ นี่คือเป็นลักษณะของรถที่เราติดตั้งอุปกรณ์ที่จะไปท่องเที่ยวไปนอนไปพักผ่อน
ครับ ถูกต้องครับ
มัน อาจารย์ครับกลุ่มนี้ตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรฮะ
ก็จริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวโดยใช้รถนะครับ แล้วก็ไปไหนเนี่ย เมื่อก่อนเราก็นอนเต็นท์นอนโรงแรม
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่าพอเรา เราน่าจะนอนรถได้นะครับ เราก็ลองนอนกันดู
ครับ
แล้วเพื่อนๆเนี่ยในก๊วนเนี่ยครับก็นอนในรถกัน สิ่งที่พบอย่างหนึ่งก็คือว่าเราสามารถจะเลือก location ได้เลยอะ เราไปอยู่ทะเลใช่ไหมเราก็จอด นอนแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็ มีวิวทะเลอะ
เป็นซีวิว
sea view <laughs> ด้วยการ pool view ก็ได้ใช่ไหมครับ
คืออาจารย์ไม่ต้องจองห้องเลยดิ
คือไม่ต้องจองไม่ต้องจอง
โอ้โหสุดยอดอาจารย์
แล้วก็ถ้าไปวิวเขานะครับ ริมหน้าผาอะไรเงี้ยเราก็จอดนอนที่นั่นได้เลย
นี่ก็คืออาจารย์ชอบแบบนี้ก็เลยทำรถของตัวเอง
ครับผม ใช่ครับ
ให้เป็นที่นอนด้วย
เป็นที่นอนด้วย เป็นที่เป็นพาไปเราไปท่องเที่ยวไปไหนมาไหนด้วย
และ
ใช่ครับ
แล้วรถนี่ยังขับได้เหมือนเดิม
เหมือนเดิมทุกอย่างครับนะครับเหมือนเดิมทุกอย่างเลย
แล้ว นอนก็ได้แล้วอาหารการกิน
ก็ เตรียมกันไปหมดเลย
อยู่ในนั้นเลย
ระบบพลังงานโอ้โหระบบไฟไม่มีไฟก็ไม่เป็นไร
อาจารย์ โอ้โหไม่ง้อ
<laughs> ไม่งอไม่งอไม่งอเราพร้อม
อาจาร ย์ พาผมไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ๋อเดี๋ยวคุณผู้ชม
ได้ครับได้
ตามอาจารย์ไปฮะ
แนะนำนะครับ พี่ท่านหนึ่งนะครับนี่
ครับผม ครับสวัสดี
พี่วิรัตนะครับพี่วิรัตครับสวัสดีครับ
ครับพี่
ยังไงผมรบกวนพี่วิรัตเนี่ยช่วยพาชมรถพี่วิรัตได้ไหมครับ
ใช่ <laughs>
แล้วรถของพี่เนี่ยก็คือขับได้ปกตินะ
ปกติ
ไม่ใช่รถที่จอดนิ่งๆนะฮะนี่พี่ขับมาแล้วมาจอดที่นี่
<laughs> ใช่
แล้วด้านในนะมันเป็นที่นอนเหรอฮะ
ก็เป็นที่นอนมีทุกอย่างมีไมโครเวฟ ครับ มีตู้เย็นมีแอร์
จะถ่ายทำจะถ่ายไหม
เอามีคนอยู่ด้วยนะ
<laughs> นี่บอกบ้าน
ของจริง
ค่ะ
มีตู้เย็นมีเตาแก๊ส โอ้โห
ใช้ได้จริง
อยู่ได้จริงนะยืนยันได้เห็นไหม
ๆค่ะ
นอนอยู่เนี่ย โอ้โหนี่พี่มาตกแต่งเป็นลายไม้เป็นอะไรต่างๆเห็นไหมครับ
ใช่ใช่
ในบ้าน
<laughs>
ของพี่เขา นี่นอนสองคนสบายเลย
สองคน
พี่ก็มีโอ้โหดูเหอะมีกระจกมีไมโครเวฟ ไฟมาจากไหนครับพี่
ไฟก็ใช้แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
ครับ
มีแอร์ด้วยนะครับ
โอ้โห
แอร์บ้าน
นี่แอร์บ้านเลยนะคุณผู้ชมครับนี่คือแอร์บ้านเลย ไม่ร้อนนะครับไม่ร้อน
<laughs> อ่า เราไม่ต้องเสียบไฟจากข้างนอกด้วย
มี ไม่ง้อใครเลย
เรามีพลังงานของเรามา
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปดูพลังงานกันรถคันนี้
นี่เป็นแบตเตอรี่
นี่คือเบื้องหลัง
ลิเธียมฟอสเฟต
นี่แบตเตอรี่นี้ไม่เกี่ยวกับรถใช่ไหมครับ
สองลูก ไม่เกี่ยวเลย
คือเป็นเรื่องของ
อ่า
ในบ้านของพี่นะ
นี่เราก็จะใช้แบตแล้วก็มาแปลงเป็นไฟ220ตัวนี้เป็นหม้อแปลง อินเวอร์เตอร์
อ๋อ
แปลงไฟก็สำหรับใช้กับแอร์ใช้กับไมโครเวฟใช้เครื่องชงกาแฟใช้ตู้เย็น
นี่ของพี่มีแผงไฟแบบเหมือนที่บ้านเลย
ใช่ นี่เราก็เดินของเราเองหมดแล้วก็ข้างบนมีโซลาร์เซลล์สองแผง
โซลาร์เซลล์อีกโซลาร์เซลล์นี้ไว้ใช้
ก็ชาร์จลงแบต
สำรองไฟไว้
เวลากลางวันใช่
โอ้โห รถคันนี้เนี่ยนะฮะ พี่ทำเองด้วยเหรอฮะ
ทำเอง
ทำเองเลยเหรอ
ทำเองทุกอย่างเลย
พี่ไม่ง้อใครเลยนะ
<laughs> อ่า
<laughs> อาจารย์ นี่สมาชิกเรานี่คือ
เนี่ยตู้เตอร์นี่เราก็ทำเองหมด
ไปที่ไหนก็ ไม่กลัวอะไรแล้วครับนะครับ
ไม่ต้องกลัวว่าไฟจะหมดไฟจะดับอะไรต่างรถเรามีพร้อมหมดเลย
ใช่ครับใช่
โอ้โห รถคันนี้ของพี่ก็คือรถตู้ทั่วไป
ใช่เป็นรถโฟล์ค T5
แล้ว
อายุ20 กว่าปี
รถนี่นะ พี่เอามาดัดแปลงเป็นบ้านไปเที่ยวได้เลยโอ้โห
ใช่ ใช่
คุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะแนะนำกลุ่มนี้ให้คุณผู้ชมได้ฟังเดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกัน
เดี๋ยวผมพาไปดู SUV
SUV ไป
SUV เนี่ยก็สามารถทำรถนอนได้นะครับ
ครับผมขอบคุณมากครับพี่ครับขอบคุณ
ทำได้ทุกรถ
นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับพี่
มากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
วิรัตครับคือผมอยากจะพาไปดู
ครับ
รถ SUV เนี่ยก็ทำรถนอนได้
ไม่ใช่แค่รถตู้
โอ้ไม่ใช่แค่รถตู้นะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเดี๋ยวเดินเชิญนะครับ
เราไปดูกัน
พอดีเลยสวัสดีครับพี่ไก่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
พี่ไก่
สวัสดีครับ
ครับ
ปาเจโร่หรือเปล่าเนี่ยไก่ปาเจโร่เนี่ย
ใช่ครับไก่ปาจิโร่ครับผม
ปาเจโร่
ไอ้นี่มันรถ
รถ SUV รถนอน
นี่พี่มาสามารถดัดแปลงให้มันนอนได้
ได้ครับดัดแปลงได้เลยแล้วก็อุปกรณ์ของผมนี่จะถอดออกได้ทุกชิ้น
ห้า
แล้วผมจะไม่มีการเจาะรถเลยครับทุกรุ่น S
ไม่เจาะเหรอ
ครับผม SUV ทุกรุ่นครับ Fortuner หรืออะไรก็แต่ปาจิโร่ทุกรุ่นครับ
ก็นำมาทำได้
ทำได้ครับ
อันนี้คือพี่เอาเบาะถอดเบาะออก
เบาะนี่ ออกชุดกลางชุดเดียว
ชุดกลาง
ชุดหลังนี่ผมก็สามารถใช้นั่งได้เหมือนเดิมเพราะตัวนี้มันพับลงไปปาจิโร่
อ๋อ แล้วพี่ทำไอ้ตัวนี้มา
ครับผมก็ทำชุด อุปกรณ์ชุดนอนในมาเลยครับ
อันนี้มันอะไรครับพี่
ตัวนี้ตู้เย็นครับ
ฮะ
ตู้เย็นตัวนี้ตู้เย็นครับก็เราก็เสียบไฟ12โวลต์เราก็ แช่น้ำเย็นแช่ของได้อยู่ในนี้ครับ
โอ้โหนี่มี
ครับผม
ตู้เย็นด้วย
มีตู้เย็นไว้แช่น้ำและอะไรกินเย็นๆครับ
โอ้โหพี่ไม่ง้อใครเลยนะ
ครับผม
แล้วไอ้ตรงนั้นมันเป็นอะไรฮะเป็นไฟเป็นอุปกรณ์เหรอฮะ
อุปกรณ์ชาร์จไฟ12โวลต์ครับพี่
แล้วรถพี่เวลานอนมันร้อนไหมครับเนี่ย
ไม่ร้อนของผมจะมี มุ้งข้าง
ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าแล้วผมจะมีมุ้งครอบตัวนี้ตวง
อ๋อ
นอนจะไม่ร้อนอุปกรณ์อะไรครบ
แล้วนี่คือ
ตัวนี้เราก็
โอ้โหอันนี้สวยงามเชียว
ที่ตัดเตาแก๊สเก็บของอุปกรณ์มันจะมืดหน่อย
อ๋อแล้วเราจะเอาเข้าไปเก็บได้ไหมฮะ
อ๋อได้ครับเราก็ดึงตัวนี้แล้วประตูนี้เข้าไปเลย
อ๋อ ปึ๊บเข้าไปโอ้คุณผู้ชมเห็นไหม
นี่ครับ
มันก็คือรถปกตินี่เองพอเราปิดปุ๊บไปเลย
ครับผม ส่วนตัวนี้ก็อุปกรณ์
ไปเลย
อันนี้คือ ไฟเหรอฮะ
ไฟ12โวลต์50 แอมป์ตัวนี้ตัวเล็กผมไปใช้หิ้วไปหิ้วมาครับแบบนี้ ถ้าเกิดผมจะไปไหนผมก็หิ้วไปได้ครับ
โอ
เนี่ยหิ้วไปไหนตัวนี้
้ ไก่ปาเจโร่เนี่ย
ครับผม
พี่รับทำรถนอนนี่ด้วยไหม
ใช่ครับ
อ๋อใครที่สนใจนะ
เข้ามาในเพจผมได้เลยครับรถนอน SUV ไก่ปาจิโร่ครั้บ
นี่ โอ เห็นไหมใครที่มีรถนี้ก็ไปทำได้เลยนะผมว่า
ครับผม
น่าสนใจมากนะ
ตัวนี้
ไม่ต้องไปทำอะไรกับรถเลย
ถ้าเป็นปาจิโร่
ครับ
ไม่ต้องรถมาครับ เหนืออีสานใต้ผมส่งไปได้เลยครับ
พี่มีอุปกรณ์พร้อมเลยเหรอ
พร้อมครับ ประกอบเองได้เลยครับถึงก็ไปวางใส่ได้เลย
แบบน็อกดาวน์เลย
น็อกดาวน์เลยครับผม
อันนี้ใส่น็อตนี่เหมือนเราไปซื้อเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับนั่นเลยครับ
ใช่ครับใช่
ใส่ง่ายๆเลยครับ
นี่คือความรู้ใหม่ของ Mr.morgan นะครับ
ครับผม
วันนี้นอนภายในรถโอ้โหอาจารย์ นี่รถ SUV เราสามารถทำมาเป็นรถนอนได้คุณผู้ชมที่สนใจไก่ปาเจโร่เนี่ยนะเข้าไปดูในเพจได้
ได้เลยครับ
search ชื่อนี้เจอแน่นอน
เจอแน่นอนนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะฮะพี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวเราจะเดินไปดู
จริงๆมีเด็ด
มีอีกแล้วฮะอาจารย์
อยากจะให้ไปดู
ไป
คือกลุ่มเราเนี่ย มีรถอะไรก็เอาอย่างนั้นมีท่านหนึ่งเอารถเก๋ง
เดี๋ยวนะรถเก๋งที่เราขับกันอยู่เนี่ยนะ
ครับขับอยู่เนี่ย
ผมอยากเห็นแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูว่าเขานอนกันยังไง
นะครับไป
นอนสองคนด้วยนะ เราไปดูครับ เนี่ยทีเด็ดเลย
นี่มันรถ
ใช่ครับ
ว่ามัน รถคันเล็กๆนะ
เล็กแต่นอนสองคน
แล้วก็มีมุ้งด้วยนะ
มีมุ้ง คือโอ้โหเราส่วนตัวมากเดี๋ยวเราขอเชิญไปดู
ที่สำคัญ
อันนี้
อยู่กันจริงๆเลยตอนนี้
อยู่จริงนอนจริง
ไม่ได้โกหก
ไปเที่ยวจริง
มีคนจริงอยู่ข้างในฮะเชิญนะ
ใช่เชิญนะอันนี้พี่เลิศ ครับพี่เลิศพี่ ต่อย อันนี้โอ้มาจากไหนครับเนี่ยไกลเหมือนกันนะ
เทพค่ะ
เดี๋ยวดูนะ
นี่คือพี่ มันชิลมากเลยนะฮะเนี่ย
พี่กลัวยุงกลัวผึ้งกลัวป่า
นอนในนี้ได้เหรอ
ได้
ลอง
เราจะดูได้ไหมครับ
เราจะดูได้ไหม
เปิดประตูข้างเลยประตูหลังซ้ายเปิดกว้างได้เลยครับ
คือแล้วแต่ใครเลยอ่ะ ใครดีไซน์ไอเดียยังไงเนี่ยนะกลุ่มเรานี่คือทำได้เลย นี่เรียกคาราแวนนะครับ คาราแวนเนี่ยต้องลากมานะเป็น trailer
ต้องมีรถอีกคันหนึ่ง
นั่นเลยมีรถ
คันนี้ลากมาจอดไว้
ใช่ครับ
แล้วก็ เราเข้าไปในนี้อาจารย์เข้าได้ไหม
อย่างนี้เดี๋ยวพี่สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ อันนี้เจ้าของครับ เดี๋ยวโทษนะครับพี่ชื่ออะไรครับ
วุฒิชัยนครสวรรค์ครับ
วุฒิชัยนะครับเดี๋ยวยังไงพาให้พี่วุฒิชัยเนี่ยพาไปเที่ยว
กว้างมากเลยนะ
โอ้กว้างมากเรียนเชิญครับ
คุณผู้ชมขึ้นไปเลย ตามกล้องเราไปครับคุณผู้ชม
อันนี้ใช้จริงนะครับมันจะรกหน่อยครับผม ก็จะมีเป็นที่นอนแบบนี้ฮะ แล้วก็จะมี โปเกะใส่ของด้านข้างแล้วก็จะมีแอร์
โอ้
ครับผมแล้วก็มันจะมีพวกตู้เย็นมีพวกไมโครเวฟ อยู่ตรงนี้ครับผม
อันนี้ก็คืออยู่ได้จริงนะ
อยู่ได้จริงครับผมนี่ผมก็ลากไปไหนต่อไหนก็นอนก็ได้ 5-6 คนฮะ
<laughs>
เพราะว่าตรงนี้ก็ได้4แล้วฮะ
อันนี้เป็นที่นอน
ครับผม4คนก็ไม่เก็บได้เป็นเก้าอี้ได้และด้านหลังนี่อีก2ชั้น
พี่ครับแล้วมันร้อนไหมในนี้มีแอร์ไหม
มีแอร์ครับ
อ๋อนั่นไงคุณผู้ชม มีแอร์บ้านอยู่ด้วยเห็นไหม
ครับผม
นี่ตกแต่งมามีเครื่องครัวมีอุปกรณ์ไฟฟ้าเต็มหมดเลย
ครับผมก็จะมีพวกเกะ
ใช่โทรที่บอกว่าจะเอาเทรลเลอร์มาใช่ไหมเรามาถามว่า
นี่ โอ้โห
ขึ้นได้ไหม
อันนี้เราสั่งประกอบหรือว่าเราประกอบเองหรือยังไงครับพี่
ผมก็
อ๋อตัวนี้นำเข้ามาจากออสเตรเลียครับผม
อ๋อนี่นำมาอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ครับผมเขาผมซื้อต่อทางบริษัทที่เขานำเข้ามาอีกทีนึงฮะ
นี่แหละแบบเนี้ยเป็นตู้อย่างนี้นี่ราคาเป็นไงฮะ
เขาเริ่มต้นตั้งแต่ประมาณที่เขาขายก็ประมาณ200,000กว่าบาทถึง1.4 ล้าน 1.5 ล้านครับผม
โอ้แล้วแต่การตกแต่ง
ออฟเป็นที่ปีครับผมเป็นที่ปีผลิตนะตรงนี้ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้า
โอ้
ตู้เสื้อผ้าก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใส่เสื้อผ้าได้จริงฮะ
โอ้
ครับผม ครับผมอันนี้เป็นตู้ผ้า
โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาฮะ
แล้วอย่างตรงนี้ก็จะเป็นพวกห้องน้ำฮะ
นี่ ครับฮะนี่คือห้องน้ำเหรอ
ครับผมห้องน้ำฮะ
โอ้โห
ก็จะมีฝักบัวมีอ่างอาบน้ำใช้ได้จริงๆ
ผมนึกถึงเครื่องบินเลยนะพี่
<laughs> ก็ตรงนี้ก็จะเป็นพวกอ่างฝักบัวอ่างล้างหน้าครับผม
อืม ไม่ธรรมดา
<laughs> ตรงนั้นเป็นห้องน้ำแต่มันไม่ได้
โอ้เยี่ยมมาก
ก็เป็นชักโครกตรงนี้จะมีตู้เย็นมีอะไรหลายอย่าง
มีตู้เย็นด้วย
ครับผม
ไฟที่ใช้เหรอครับ
ก็ใช้ได้ไฟฟ้าข้างนอกแล้วก็ เครื่องปั่นก็ได้แล้วแต่มันมีแบตเตอรี่สำรองแต่แบตเตอรี่ใช้ไม่ได้เยอะจริงครับ
อ๋อเราก็ไปต่อพ่วงได้โอ้โหยอดเยี่ยมมาก
ครับผม ก็มีพวกไมโครเวฟมีตู้เย็น
โอ้โหพร้อมอยู่ในนี้หมดเลยครับคุณผู้ชมครับ
<laughs> ครับผมใช่ครับ
เลือกเอาเลยว่ากี่แสนดี
<laughs>
200,000 หรือ2 ล้านโอ้ Mr.morgan คงจะต้องไปหาสักคันแล้วนะฮะขอบคุณมากนะครับพี่
ครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับไม่ว่า ฝนจะตกแดดจะออกไฟจะมีหรือไม่มีห้องน้ำจะมีหรือไม่มีแต่เรามีรถ <laughs> มีรถนอนนะฮะ เราสามารถนอนได้และสามารถใช้ชีวิตได้เลยไม่ง้อโรงแรมด้วยนะฮะอาจารย์
ครับผม
กลุ่มของอาจารย์เนี่ยมีการนัดพบเจอหรืออะไรกันบ้างไหมฮะ
มีครับปีหนึ่งก็คิดว่าจะสักครั้งหนึ่งแต่ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของโควิดว่าเป็นยังไง เบื้องต้นเนี่ยเรานัดวันที่15 16 มกรา
ครับ
ปีหน้าเนี่ยครับนะครับ
แต่ว่าปกติแล้วในกลุ่มของอาจารย์เวลาจะไปเที่ยวไหนไปพักกันที่ไหน
ครับ
อาจารย์ก็จะแจ้งไปในกลุ่มใช่ไหม
ก็ใช่ครับโดยปกติก็ทุกคนก็จะไปเที่ยวที่ไหนก็จะมาแชร์กันในกลุ่ม
ถ้าผมเนี่ยวันนี้อยากจะเข้ากลุ่มอาจารย์ด้วยผมจะต้องเข้าไปในกลุ่มที่ชื่อว่า
จุดจอดนอนครับผม
จุดจอดนอนนะ
ใช่ครับ
ก็จะมีอาจารย์อยู่ในนั้นด้วยแล้วมีพี่ๆหลายๆท่านที่อยู่ในนี้เวลาจะไปเที่ยวกันที่ไหนก็นัดรวมกัน
ใช่ครับ
เราต้องจ่ายอะไรไหมฮะอาจารย์เวลาเราต้องเอารถนี้ไปเราต้องจ่ายค่าอะไรไหมฮะ
คือถ้าเราไป แล้วแต่สถานที่นะครับถ้าเป็นอุทยานเนี่ยเราก็ต้องจ่าย
ครับ
ตามธรรมเนียมของอุทยานเขา ส่วนถ้าเราไปในลานกลางเต็นท์เนี่ยนะครับก็แล้วแต่นะครับบางทีก็100 150 100 200แล้วแต่เลย
อ๋อ ครับ
นะครับ
ไม่แพง
ไม่แพงไม่แพงครับไม่แพง
ครับ ก็เป็นอีกหนึ่
ครับ
งก็เรียกว่าการท่องเที่ยวอีกแบบหนึ่งนะฮะที่คุณสามารถจะไปพักเหมือนที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่ไป
ครับ
sea view
ครับ
mountain view
ครับ
หรือจะไปเป็น city view
City View ได้
ได้หมด
ได้หมด
ได้มีรถของคุณ
ใช่ เปิดมาอยากได้บรรยากาศยังไงตื่นมาอยากได้บรรยากาศยังไงก็
ได้
ตามนั้นเลยครับ
ถ้าท่านผู้ชมนะฮะสนใจอยากจะทำแบบนี้บ้างนะครับลองเข้าไปในกลุ่มจุดจอดนอน
ครับ ใช่ครับจุดจอดนอน
อาจารย์และก็พี่ๆเขาจะมีคำแนะนำไม่ว่าคุณจะประกอบรถจะซื้อรถหรือจะขอคำแนะนำ
ได้เลยครับได้เลยยินดีมากๆเลยครับผม
เข้าไปในกลุ่ม นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดให้ในหน้าจอนะคุณผู้ชมครับ
ได้ครับได้ครับ
วันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งหลายด้วยนะจุดจอดนอนและขอบคุณดร.กลางหรืออาจารย์กลางนะฮะแล้วเราเจอกันใน
ได้ครับ
Facebook
อาได้ครับ
<laughs> ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับยินดีมากๆครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณผู้ชมครับ
ขอบคุณท่านผู้ชมครับ
เย้